ปิดป้ายกำกับ เอ ไอ คืออะไร หลายคนสงสัยมาฟังกันครับ สวัสดีครับ หลังๆนะครับ จะเริ่มมีนะครับ เวลาเราจะโพสต์นะครับ จะมีตัวบอกนะครับว่าตอนที่เราจะโพสต์ว่าติดป้ายกำกับ เอ ไอ แสดงว่านะครับ แสดงว่าคลิปหรือภาพอะไรต่างๆของเรานะครับ เราต้องมั่นใจนะครับ เราต้องมั่นใจว่าคลิปหรือภาพของเรานะครับ เราทำเป็นธรรมชาติไหม ถ้าเราถ่ายด้วยกล้องเป็นธรรมชาติไม่มีการตัดต่อหรือไม่มีการทำอะไรเลย เราไม่ต้องไปปิดป้ายกำกับ เอ ไอ นะครับ เพราะว่าเราทำด้วยความเป็นธรรมชาติหรือเรียวนะครับ แต่ถ้ามีการตัดต่อหรือเป็นการพากย์เสียงหรือบันทึกเสียงอะไรต่างๆลงไปในคลิป นั่นแหละครับ แสดงว่าคลิปนั้นมีการดัดแปลงนะครับ มีการดัดแปลง เราจะต้องปิดป้ายกำกับ เอ ไอ ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปนั้นของเราเป็นคลิปที่ดังเด่นแล้วก็ เอ ไอ ดันนะครับ ถ้ามีการดัดแปลงเติมเสียงหรืออะไรต่างๆ แต่เราไม่ปิดป้ายกำกับนะครับ ทาง เอ ไอ สามารถลบได้ทันที และคลิปของเราก็จะมีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณผิดกฎชุมชนนะครับ อย่าลืมนะครับ แม้กระทั่งการถ่ายภาพหรือถ่ายคลิป ถ้าเราถ่ายโดยที่ไม่ได้มีการบันทึกเสียงหรือทำอะไรไปดัดแปลงคลิปหรือภาพ ไม่ต้องปิดป้ายกำกับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ถ้ามีการดัดแปลงนะครับ หรือบันทึกเสียงหรือทำอะไรกับคลิป ต้องปิดป้ายกำกับ เอ ไอ เพราะปัญหามันมีหลายอย่างก่อนหน้านี้นะครับ มันเกิดเกิดเขาเรียกว่าคล้ายๆเขาเรียกว่า fake news นะครับ คือเป็นภาพจริงแต่เสียงไม่จริงครับ มันเลยทำให้เกิดเกิดเกิดเขาเรียกว่าความไม่ชัดเจน หรือความเดือดร้อนแก่คนอื่นนะครับ ก็เลยต้องถ้าเกิดถ้าเราปิดป้ายกำกับว่าปิดป้ายปิดป้ายกำกับ เอ ไอ แสดงว่ามีการดัดแปลงตรงนั้น บางสิ่งบางอย่างที่มีการพูดหรือบันทึกลงไปอาจจะไม่เป็นความจริง แต่ถ้ามีการถ่ายโดยที่ไม่มีการตัดต่ออ่าแบบนั้นคือความจริงนะครับ เอ ไอ จะไม่ต้องคิดมาก ถ้าผิดคือเตือนแล้วก็ลบ แต่ถ้าเป็นลักษณะมีการดัดแปลง แสดงว่าคลิปของคุณไม่เป็นความจริง เพราะมีการดัดแปลงนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าคุณถ่ายด้วยโทรศัพท์ไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงไม่ต้องปิดป้ายกำกับ เอ ไอ ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีการบันทึกเสียงดัดแปลงหรือทำอะไรเกี่ยวกับรูปภาพหรือคลิป คุณต้องปิดป้ายกำกับ เอ ไอ นะครับ โอเค แบ่งปันนิดหน่อย พอเป็นความรู้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาหนักจัง <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ